สวัสดีน้องๆวันนี้ เฮียจะมาอธิบายอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่าการจำหน่ายน้องปลาหรือว่าการให้บริการลูกค้าที่มีหน้าร้านของเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงในกรณีที่ลูกค้ามีเคสของปลาป่วยนะไม่ว่าจะป่วยหนักหรือป่วยเบาหรือการป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยให้พวกเราพยายามอธิบายกับลูกค้าว่าการที่ปลาป่วยนั้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะก็ให้สอบถามจากลูกค้าเบื้องต้นว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก่อน นะครับแล้วถ้า ลูกค้าต้องการซื้อยารักษาหรือว่ายาอะไรต่างๆที่อยู่ในร้านนี้เนี่ยให้เราพยายามอธิบายกับลูกค้าว่ายาที่เรามีอยู่นั้นเป็นเพียงการปฐมพยาบาลช่วยเหลือน้องๆเบื้องต้นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ยาที่รักษาแล้วจะหายขาด 100% หรืออะไรต่างๆแต่ก็ไม่ใช่การปัดความรับผิดชอบออกไปนะว่ารักษาไม่หายหรอกหรือเรื่องต่างๆเนี่ยก็คือให้พยายามอธิบายว่ามันคือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นซึ่งถ้าปลาไม่ได้เป็นมากก็อาจจะหายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้นะครับแต่ว่าถ้ามีการติดเชื้อหรือว่ามีอาการที่หนักเนี่ย การรักษาที่แท้จริงนั้นเนี่ย ควรจะไปพบกับสัตวแพทย์โดยตรงซึ่งของเรานั้นเนี่ยได้มีการ มีเครือข่ายที่ติดต่อกับคลินิกสัตว์น้ำอยู่แล้วนะครับอยู่ในคณะ สัตวแพทย์ของมช.ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราบอกลูกค้าได้เลยว่าเขามีบริการแล้วก็มีการรักษาแบบถูกต้องนะตามหลัก ทางการแพทย์ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องการเรื่องของการรักษาการป่วยอย่างจริงจังนั้นเนี่ยให้พวกเราพยายามแนะนำไปที่คลินิกสัตว์น้ำได้เลยนะโบชัวก็จะมีแต่ละร้านนั้นเนี่ยไว้ แจกลูกค้าแล้วก็แนะนำเข้าไปแบบนี้แล้วเขาทาง สัตวแพทย์ก็จะมีบริการแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ 100% มากกว่าเรานะเราเป็นเพียงร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในเรื่องของปลาในเรื่องของอุปกรณ์แต่เรื่องการรักษาเนี่ยเราไม่ได้เชี่ยวชาญเท่ากับสัตวแพทย์เพราะฉะนั้นให้พวกเราพยายามอธิบายให้กับลูกค้าแบบนี้เนาะโอเค